วัดมาดูพระกันแล้วก็เห็นดอกไม้สวยๆครับอันนี้ คูณตัวนี้สวยงามมากครับ คูณตัวนี้กำลังดอก กำลังดอกสวยงามมากครับต้นคูณตัวนี้ครับ เป็นพุ่มแบบนี้เลยครับโอ้โหสวยงามมากครับ ดอกไม้ประจำประเทศไทยเรานะครับต้นคูณต้นนี้นะครับ สวยงามมากครับต้นนี้ครับ ก็มาดูวัด ตรงบางเหยครับนะวัดบางเหยครับ เลยเห็นดอกไม้สวยๆก็มาเปิด เป็นหน้าคลิปให้ชมกันครับว่าต้นคูณดอกนี้สวยมากครับ อันนี้คุณคุณเหลืองครับเนาะคุณเหลืองดังเดิมของไทยเราครับผม นี่ก็มาเยี่ยมชมบริเวณวัดกันต่อครับผม นะครับ มาดูด้านโน้นนะครับมีอะไร ให้เรามาชื่นชมกันต่อนะครับ ก็วัดตรงนี้นะครับเนาะ จักรใหญ่ครับนี่ธรรมจักรนี้ใหญ่มากครับ ดูธรรมจักรนี่ คล้องครับอันนี้ไม่ใช่ธรรมจักรครับ นี่เป็นส่วนของคล้องนะครับ ครับผม <laughs> ที่นี่ก็บอกว่ามีป้ายบอกว่า ที่นี่ไม่มีเลขไม่มีหวย อยากจนให้ไปที่อื่น <laughs> โอเคครับไม่มีเลขไม่มีหวยนะครับที่นี่ก็ห้าม ใส่กางเกงขาสั้นมาสำหรับผู้หญิงใส่กระโปรงใส่ แบบนี้นะครับห้ามเข้าวัดบริเวณวัดนี้นะครับผม มีให้สถานที่ท่องเที่ยวห้ามแต่งกายลักษณะนี้เข้ามาเด็ดขาดนะครับผม สถานที่แห่งนี้นะครับห้ามนะครับ วัดนี้นะครับผม มาดูด้านบนครับด้านบนที่ก่อสร้าง ความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับ ที่ก่อสร้างมา เป็นสไตล์แบบนี้นะครับนี่ความสวยงามของวัดที่นี่นะครับ ที่เรามองเห็นใกล้ๆนะครับ ครับอาคารสโตนะครับ ความสวยงามนะครับ ที่เรามองเห็นใกล้ๆนะครับอันโบสถที่ยังสร้างไม่เสร็จ อยู่ด้านบนนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ โบสถ ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ นี่ก็เป็นระฆังนะครับเนาะ ระฆังยักษ์ <laughs> ระฆังครับระฆังยักษ์นะครับเนาะ การมาเยี่ยมชมวัดนะครับเนาะ อุโบสถที่สร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ สวยงามครับวัดนี้สวยงามวัดหนึ่งเลยครับ ดูครับ มองเห็นไกลๆนะครับที่เรามองเห็นไกลๆด้านนี้นะครับ นะครับ มาดูวัดสวยๆกันต่อครับ ครับนี่ความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับ งดงามไหมครับ นะครับงดงามของวัดแห่ง ที่บางเหยตรงนี้นะครับ ด้านโน้น จะขึ้นไปลองดูด้านบนนะครับ ว่ามีอะไร น่าสนใจไหมครับ เดินขึ้นมานะครับ กับปนาครับ โบสถ์ที่กำลังจะสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ มีอะไรน่าสนใจไหมครับ อาคารสำเภาทองครับ อาคารนี้นะครับอันนี้คือ อุโบสถนะครับเนาะที่ยัง สร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ อันนี้ก็ตรงนี้ก็สวยงามอีกแห่งครับผม ครับร่มรื่นครับร่มรื่นสะอาดหูสะอาดตาครับวันนี้ครับ อาคารของวัดนี้ครับ สวยครับ ดูด้านนี้นะครับอุโบสถ กุฏิมณียา ครับ มาชมกันครับวัด แห่งนี้ครับเป็นไง นี้ยังสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นะครับอันนี้ยังสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ คาดว่าแล้วเสร็จก็คงสวยงามวัดหนึ่งเลยครับตรงนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ